Emma Emma come on you Emma <laughs> ลูกชายคนโตนะ จุก Emma Emma come on อันนี้ลูกชายคนโตนะคะเซแบงเซสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นหนุ่มแล้วนะคะ13แล้วนะ เดี๋ยว ก็ that way ก็ that way ก็ that way อุ้ยตัวสูงกว่าแม่ละ ลูกชายคนโต Come this way ไป
Ice cream.
หมาพาวิ่งหมาพาคนวิ่ง Wait second wait second เดี๋ยวจะพามาดูผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ นี่ ผักเสี้ยนฝรั่งเยอะมาก ดูสิ นี่ เอาไปคั้นส้ม เยอะมากเลย เห็นนะคะ Amber Hello.
I think I clicked a button.
Wait for me a second. I get this thing first.
Mom, what is it with you grabbing random leaves from the bloody bushes?
I'll make some pickle of that.
A pictures of it?
Pickle. Amber. You can walk them allow over there. Wait for me. Yeah. ไปแล้วค่ะ เราก็มาเก็บผักเสี้ยนกระโต <laughs> ให้ลูกพามาไปเดินเล่น เราเก็บผักเสี้ยนไปโต ไม่ค่อยได้มาตรงนี้เก็บได้ กำลังอ่อนๆเลยเนี่ย เอาไปแกงอ่อมมันก็จะออกรสชาติขมๆหน่อย ถ้าไปทำผักดอง มันก็จะออกอร่อยครับ เปรี้ยวนะ แล้วเราก็จะเก็บ ต้องเก็บไปเยอะๆหน่อย เอาไปทำให้เพื่อนกินด้วย เมื่อก่อนก็จะมาเก็บบ่อย น่าจะมีคนมาเก็บแล้วเนี่ย รอยเก็บผักเสี้ยน ไม่ก็โดนตัดไป แน่เลยเนี่ย ไปไหนละ นู่นไปนู่นแล้ว แม่ยังเก็บผักเสี้ยนอยู่เลย เนี่ยนะ ถ้าฝนตกกว่านี้นะมันจะเยอะกว่านี้แล้วมันก็จะอวบๆ ลูกกลับไปละลูกหนีไปละ เราก็จะไปเก็บผัก แล้วคนเขาก็มาถามเราว่าเก็บไปอะไร <laughs> กินได้ด้วยเหรอ เขาจะเรียกฝรั่งเขาจะเรียกเขาไม่ได้เรียกไอ้นี่นะเห็นบางคนเขาเรียกอะไรนะมัตตาด มัตตาดในต้นมัตตาด เนี่ยถ้าเก็บไม่ดีนะโดนใบตำแย ใบตำแยฝรั่ง กัด โดนใบตำแยฝรั่งตอดมือ <laughs> มันตอดมือ เจ็บเลยนะเนี่ย มันสิมา
I think I clicked my.
แอมม่าอย่ามาฉี่ใส่ผักฉันนะ
<laughs> She's giving you the best shot, Mum.
Don't be on my vegetable.
But these are not vegetables. Amber.
บอกมาห้ามมาฉี่ <laughs> ฉันจะเก็บไปคันส้มผัก เว้าอีสานแน่เว้าไทยแน่ ก็เยอะนะในน่าจะคั้นได้นิดหนึ่งเลย แต่เราจะไม่เอาเยอะหรอก เราจะเก็บเอาแต่ไอ้นี่ไปปลายมัน เยอะมากก็เนี่ยมีแต่ต้นอวบๆเห็นไหมคะ เก็บได้กำหนึ่งที่บ้านน้องสาวแฟนมันขึ้นมาอันนั้นมีแต่ ก้านอวบๆเลย เก็บไปบ่นไปนะคะทนฟังหน่อย <laughs> กำลังสนุกเลย ได้มาบ้านน้องแฟนนานแล้วก็มาก็ มาเก็บเอาสักหน่อย ปกติจะมาเก็บกับเพื่อน เพื่อนเขาบ้านเขาอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้เอาถุงมาด้วย ไม่ได้เอาถุงมาด้วย มาเก็บพอละ ไปไหนละลูกชาย พาน้องหมาไปไหนละ นู่น ขอตัวก่อนนะคะ